กลับบ้านที่เดิมแต่หัวใจไม่เหมือนเดิม เดช ชายหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปี เพิ่งอกหักจากรักครั้งเก่า ทำงานในกรุงเทพแล้วกลับมาพักใจที่บ้านเกิด น้าจัน สาวใหญ่วัยปลายสามสิบต้นสี่สิบ ผู้หญิงที่อบอุ่น รอยยิ้มนุ่มนวล และเป็นคนดังประจำหมู่บ้าน ความหมายว่าทุกคนรัก เป็นคนทำขนมพื้นบ้านขาย รถทัวร์จอดที่หน้าตลาดเก่า เสียงล้อบดกับพื้นดินทำให้เดชหลุดออกจากภวังค์อันเศร้า เขาสะพายกระเป๋าเป้ใบเก่า เดินลงมาจากรถในสภาพใจที่ยังเจ็บปวดจากการเลิกราครั้งล่าสุด กลับมาอยู่ที่บ้านสักพักคงดีขึ้นละมั้ง เขาพึมพำกับตัวเอง หมู่บ้านเล็กๆยังคงเหมือนเดิม เงียบ อบอุ่น และมีแสงแดดสีกลางร้อนระเรื่อ แต่ใจของเขากลับสั่นวูบ สู้กับความรู้สึกที่ว่างเปล่าไม่ได้ เดชเดินผ่านหน้าร้านขายขนมพื้นบ้าน กลิ่นกะทิหอมๆลอยมาเตะจมูกของเขา จนต้องชะงัก ก่อนจะได้ยินเสียงทุ้มนุ่มที่คุ้นเคยตั้งแต่สมัยเด็กๆ อ้าวเดช นึกว่าใครเนี่ย โตเป็นหนุ่มเชียวนะเราน่ะ เขารีบเงยหน้า แล้วหัวใจก็เหมือนหยุดเต้นไปชั่วครู่หนึ่ง น้าจันยืนยิ้มอยู่ที่หลังโต๊ะขนม ใส่ผ้ากันเปื้อนลายดอก ผมรวบหลวมๆ แก้มมีรอยยิ้มอ่อนๆ แบบที่ทำให้คนใจอ่อนมาตั้งแต่สมัยเขายังเป็นเด็กวิ่งเล่นตามบ้าน แต่วันนี้เขาโตขึ้น และเห็นน้าจันสวยกว่าเดิมหลายเท่า ทั้งอบอุ่น ทั้งละมุนตา เสียจนไม่กล้าสบสายตานานด้วย กลับมาแล้วเหรอเดช ทำหน้าอมทุกข์เชียวลูก ครับน้าจัน กลับมาพักใจแหละครับ น้าจันมองหน้าของเขาด้วยสายตาเอ็นดูปนห่วงใยอย่างไม่ได้ปิดบัง อกหักมาใช่ไหมเนี่ย เดชหัวเราะในลำคอเบาๆ ดูออกขนาดนั้นเลยเหรอครับน้า เด็กบ้านนี้น้าดูออกหมดแหละ เธอส่งขนมตาลให้ถุงหนึ่ง เอาไปกินก่อนเลย ของโปรดของเราไม่ใช่หรอกเหรอ นี่น้าจันยังจำได้ดีอีกเหรอครับเนี่ย เดชพูดเบาๆอย่างประหลาดใจ น้าจันยิ้ม ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ยิ้มที่ทำให้หัวใจของชายหนุ่มวัยเบญจเพสสั่นแบบประหลาด จำได้สิน้ารู้จักเดชมาตั้งแต่ตัวเท่าเนี้ย จะลืมได้ยังไงกันล่ะลูก คำว่าลูกทำให้ใจของเขาหน่วงแปลกๆ แต่ก็อบอุ่นจนเกินบรรยาย ก่อนจะเดินกลับเข้าบ้าน น้าจันพูดขึ้นอีก เย็นนี้แวะมาที่ร้านน้าก็ได้นะ น้ากวนน้ำตาลมะพร้าวอยู่คนเดียว เหงาเหมือนกันน่ะ เดชตอบรับทั้งที่หัวใจเต้นแรง ครับ เดี๋ยวเดชไปนะครับ ระหว่างเดินกลับบ้าน เขารู้สึกได้ชัดเจนว่าการกลับบ้านครั้งนี้เหมือนโชคชะตาพยายามพาเขาให้มาเจอใครสักคน และคนนั้นอาจจะเป็นน้าจันผู้หญิงที่อายุห่างกันเกินสิบปี แต่กลับทำให้เขารู้สึกอยากยิ้มขึ้นมาอีกครั้ง กลิ่นน้ำตาลมะพร้าวและคนเมาที่ชวนใจสั่น เย็นวันนั้นเอง เดชเดินมาที่บ้านของน้าจันตามที่นัดไว้ ลมอ่อนๆพัดผ่านสวนมะพร้าว กลิ่นหอมหวานของน้ำตาลที่กำลังเคี่ยวลอยมาตามอากาศ บ้านไม้ของน้าจันเปิดไฟเหลืองนวลอุ่นๆ เสียงคนเคี่ยวกระทะทองสำริดดังเบาๆ คล้ายจังหวะเพลงกล่อมใจ มาแล้วเหรอเดช เข้ามาเข้ามา น้ากำลังจะพักพอดีเลย น้าจันใส่ผ้ากันเปื้อนยืนอยู่ที่หน้ากระทะ ผมหลุดลุ่ยจากความร้อนเล็กน้อย ดูเซ็กซี่เบาๆ ใบหน้าที่มีเหงื่อเกาะบางๆ ดูสวยแบบธรรมชาติ และน่ามองจนเดชเผลอกลืนน้ำลาย เธอหันมายิ้มให้ อย่าไปยืนตรงนั้นสิ มันร้อน เดี๋ยวเป็นลมเอาได้นะ เดชนั่งลงที่ม้านั่งไม้ สักพักน้าจันก็ยกขันน้ำใบเล็กที่ใส่น้ำสมุนไพรสีแดงขึ้นมาดื่ม น้านี่แหละ ดื่มอะไรเองไปเรื่อย วันนี้ใส่น้ำตาลเยอะไปหน่อยน่ะ หวานดีจัง กลิ่นมันไม่ใช่น้ำสมุนไพรธรรมดา เดชรู้ทันทีว่าน้าจันแอบผสมเหล้าอ่อนๆลงไป แก้มของเธอขึ้นสีแดงระเรื่อ รอยยิ้มดูละมุนขึ้นผิดปกติ น้าจันเมาเหรอครับ ก็แค่นิดเดียวเองนะลูก เธอหัวเราะเบาๆ ก่อนจะนั่งลงใกล้เขาเกินไป ใกล้จนได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆ จากผิวกายของเธอ เขาใจสั่นจนต้องหายใจลึกๆ อบอุ่นแต่ชวนให้ใจทรมาน น้าจันเทน้ำตาลเคี่ยวลงพิมพ์ไม้ แล้วล้มตัวนั่งพิงที่โต๊ะ กระโปรงผ้าฝ้ายเลื่อนขึ้นนิดหนึ่ง เผยเห็นผิวนวลเนียนสีน้ำผึ้งที่เขาไม่ควรจะมองไป แต่ก็ห้ามสายตาไม่ได้ เดชโตขึ้นเยอะเลยนะเราน่ะ น้ำเสียงเมาละมุนจนรู้ว่าเธอควบคุมตัวเองไม่ค่อยไหวแล้ว ทั้งสูง ทั้งหล่อกล้ามเป็นมัดๆ ทำเอาเด็กผู้หญิงแถวนี้ต้องหันมองกันตามแน่ๆเลยเนี่ย เดชยิ้มเขิน ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ น้าจันยื่นหน้าเข้ามาใกล้ ใกล้จนลมหายใจอุ่นๆ สัมผัสแก้มของเขา น้าเห็นนะ เมื่อก่อนตัวแค่เอวเอง แต่ตอนนี้เอิมเธอวางมือลงบนต้นแขนของเขาเบาๆ ลูบไล้ต้นแขนของเขาเบาๆ แข็งแรงดีจังอะ ใจเดชพุ่งวาบจนแทบคุมไม่อยู่เหมือนกัน ความแซ่บที่มาแบบไม่ได้ตั้งใจ จังหวะที่เธอจะลุกขึ้นน้าจันเสียหลักเซเข้ามาปะทะอกของเขาเต็มๆ กลิ่นหวานของเธอปนกับเสียงสะอื้นมาเบาๆ ทำเอาเขาขนลุกซู่ซ่า ขอโทษนะเดช น้าคงเมาไปหน่อยน่ะ ไม่เป็นไรเลยครับ เดชจับไว้ทัน น้าไม่ต้องเป็นห่วง เขาประคองเอวของเธอเบาๆ มือใหญ่ของเขาแตะลงบนผิวกายที่อุ่นและนุ่มจนใจสั่นไหว น้าจันเงยหน้าขึ้นมอง ดวงตาของเธอแดงนิดๆจากความเมา แต่สวยมาก สวยจนเขาห้ามใจแทบไม่ไหวเหมือนกัน เดช เธอพูดเสียงแผ่วเบา น้าหนาว ขอพิงหน่อยได้ไหม เขายอมให้พิงโดยทันทีโดยไม่ต้องคิดอะไรมากน้าจันพิงลงบนหัวไหล่ของเขากลิ่นหอมหวานห่างจากริมฝีปากของเขาไม่ถึงฝ่ามือ มือของเธอเผลอวางบนอกของเขา นิ้วก็ลูบไล้เบาๆอย่างคนที่เมาไม่รู้ตัว น้ำเสียงของเธอสั่นนิดๆ ทำไมอุ่นแบบนี้นะ เดชเม้มปากแน่น รู้ว่ามันเริ่มไม่ปลอดภัยสำหรับหัวใจของเขาแล้ว แต่ก็ไม่อยากผละออกเลยแม้แต่นิดเดียว สิ้นสุดค่ำคืนที่อันตรายต่อความรู้สึก สุดท้ายเขาพาเธอไปนั่งที่ระเบียง ให้ลมเย็นพัดคลายความเมาน้าจันหลับซบไหล่ของเขาอย่างไว้ใจ มือของเดชก็ลูบผมของเธอเบาๆ หัวใจก็เต้นแรงทุกครั้งที่ปลายนิ้วสัมผัสความอบอุ่นของผู้หญิงคนนี้ ถ้าพรุ่งนี้น้าตื่นมาคงจำไม่ได้แน่ๆว่าพูดอะไรไว้บ้าง เขากระซิบเบาๆ แต่ในใจของเขาจำทุกอย่างชัดเจน แล้วก็ห้ามใจตัวเองได้ยากขึ้นเรื่อยๆ คนเมาจำไม่ค่อยได้ แต่คนที่ดูแลจำทุกสัมผัส เช้าวันต่อมาแสงแดดส่องลอดผ่านผ้าม่านบางๆเข้ามาในห้องครัว เดชมาถึงบ้านของน้าจันตั้งแต่เช้าตรู่ มือถือถุงแกงกับปาท่องโก๋ที่ซื้อมาให้เธอ เขายืนลังเลอยู่ที่หน้าบ้าน เพราะเมื่อคืนทุกอย่างยังคงวนเวียนในหัวของเขา กลิ่นผมของน้าจัน กลิ่นกายที่ละมุน น้ำเสียงที่ละมุนแบบคนที่เมามาย มือที่วางบนอกของเขาเบาๆ ความใกล้ชิดจนแทบอดใจไม่ไหว เดชสูดลมหายใจหนึ่งก่อนจะเคาะประตูเบาๆ ไม่นานประตูก็แง้มออกเล็กน้อย น้าจันยืนอยู่ในเสื้อยืดตัวใหญ่สีซีด ผมยุ่งเบาๆ แบบคนเพิ่งตื่นนอน แก้มแดงด้วยความเขินมากกว่าความเมา เธอหลบตาแทบไม่ทัน เดช มาทำไมเช้าจังอะลูก เสียงของเธอสั่นเบาๆ เพราะจำได้ดีว่าตัวเองทำอะไรลงไปบางส่วน เดชอมยิ้ม เอาอาหารเช้ามาให้นะครับ เผื่อน้าจะมึนๆอยู่ น้าจันหน้าแดงกว่าเดิม เมื่อคืนน้าเอิ่มทำตัวไม่ดีเลยใช่ไหมล่ะ เดชส่ายหน้าเบาๆ ไม่เลยนะครับ น้าแค่น่ารักขึ้นเวลาที่เมาน่ะ คำว่าน่ารักขึ้นเวลาเมาทำเอาน้าจันเงยหน้าขึ้นมองเขาช้าๆ สายตาเขินปนรู้สึกบางอย่างที่เธอเองก็กั้นไม่อยู่ บรรยากาศเริ่มฟินขึ้นทีละนิด ระหว่างกินข้าวเช้า เดชนั่งตรงข้ามเธอ แต่สายตาเขม้นมองเธออยู่เรื่อยๆ จนเธอรู้สึกได้ มองอะไรนักหนาคะเดช มองน้าจันไง ก็เพราะน้าดูดีมากตั้งแต่ตื่นนอนแล้ว คำชมตรงๆทำให้เธอพูดอะไรไม่ออก แก้มร้อนวูบจนต้องเผลอก้มหน้าหลบ เริ่มแซบเมื่อความใกล้ชิดมันเกินทน หลังอาหารมื้อเช้าน้าจันยืนเก็บจานที่อ่างล้าง เดชเดินเข้าไปช่วยน้าจัน แต่ยืนใกล้เกินจนหลังเธอแทบชนอกเขา กลิ่นตัวผู้ชายอ่อนๆของน้าเดชลอยคะกับกลิ่นสบู่ของน้าจันทำเอาเธอใจสั่นแบบควบคุมไม่ได้ มือของเขาเอื้อมมือมาแตะหลังมือของเธอเบาๆ น้าจันปล่อยเดชช่วยนะครับ เสียงของเขาทุ้มลึกและใกล้หูเกินไป น้าจันสะดุ้งนิดๆ เดชยืนใกล้กันเกินไปแล้วนะ แล้วน้าไม่ชอบหรอกเหรอครับ เธอเงียบไป และความเงียบนั่นยิ่งทำให้เดชยกยิ้มที่มุมปาก เขาจงใจเอื้อมมืออ้อมไปหยิบจานข้างหน้า ไหล่ของเขาชนแผ่นหลังของเธอเบาๆ ความอบอุ่นจากอกของเขาแผ่มาที่แผ่นหลังของเธอจนต้องกัดริมฝีปากกั้นเอาไว้ เดชอย่าแกล้งน้าสิ ไม่แกล้งนะครับ แค่ห้ามตัวเองยากขึ้นเรื่อยๆ เสียงของเขาเปลี่ยน อบอุ่น แต่ลึกจนเธอขนลุกซู่ น้าจันไม่กล้าหันมามอง เดชเองก็โน้มหน้าเข้ามาใกล้หูของเธอ จนลมหายใจของเขาแตะใบหูของเธอชัดเจน เมื่อคืนน้าพิงเดชทั้งตัวเลยนะครับ น้าจันหน้าแดงจนร้อนวูบวาบ น้าเมาอ่ะ เดชจำได้ทุกอย่าง เขาพูดพร้อมกับวางมือลงบนเอวของเธอเบาๆ แค่ปลายนิ้วแตะ แต่ทำเอาขาของเธอสั่นไม่ต่างจากโดนไฟลวก แล้วน้าเอิ่มจำได้บ้างไหมล่ะครับ เธอหันมาอย่างช้าๆ ตั้งใจจะปฏิเสธ แต่หน้าของเดชอยู่ใกล้เกิน ใกล้จนลมหายใจชนกัน หัวใจของเธอเต้นแรงจนหลุดคำโกหกไม่ออก เดชยิ้มบางๆ แล้วเอียงหน้าเข้ามานิดเดียว ริมฝีปากเกือบแตะมุมปากของเธอ น้าจำได้ใช่ไหม น้าจันหายใจติดขัด มือของเธอกำผ้ากันเปื้อนแน่น เขาเกือบจะจูบเธอแล้ว แต่ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ว่าโทรศัพท์ของเดชดังขึ้นเสียก่อน เสียงเรียกทำให้เดชถอนตัวห่างออกมาช้าๆ แต่สายตาที่เขามองน้าจันมันเต็มไปด้วยความต้องการที่ชัดเจนกว่าเมื่อคืนหลายเท่านัก เดชกดรับสายแบบไม่สนใจอะไร พูดเพียงสั้นๆว่าแป๊บหนึ่ง ก่อนจะหันมาหาร่างบางที่ยืนหน้าแดงอยู่ตรงอ่างน้ำ เย็นนี้เดชขอคุยกับน้าจันนะครับ คุยเรื่องเมื่อคืนเหรอ น้าจันเผลอกลืนน้ำลาย ใจเต้นจนเหมือนหลุดออกมา คุยทำไมคะ เดชยิ้มแบบลึกซึ้งจนเธอขาสั่นอีกครั้ง เพราะเดชไม่อยากให้มันจบแค่ความเมาคืนเดียวนะครับ คืนที่ฝนพรำและใจที่ไม่มีใครยั้ง เย็นวันนั้นฝนตกพรำๆทั้งหมู่บ้านเงียบสนิท มีเพียงแค่เสียงเม็ดฝนปะทะใบมะพร้าวเป็นจังหวะเบาๆ เดชเดินมาที่หน้าบ้านน้าจันพร้อมร่มในมือและหัวใจที่ตัดสินใจแล้วว่าลุกเต็มที่ ประตูบ้านเปิดออกน้าจันสวมเสื้อคอกว้างผ้าบางสีครีม ผมถูกรวบหลวมๆ กลิ่นสบู่หอมอ่อนๆลอยมาแตะจมูกของเขา เธอยิ้มบางๆ แต่ในแววตามีความประหม่าอยู่อย่างชัดเจน เดช ฝนตกออกมาทำไมกันลูก เดชมาหาน้าจันสิครับ เสียงของเขาทุ้มมั่นคงจนหัวใจของเธอสั่นวูบ บรรยากาศที่พาให้เกินห้ามใจ ทั้งคู่ย้ายมานั่งที่ระเบียง ฝนยังคงตกเบาๆ แสงไฟสีอุ่นทำให้ผิวของน้าจันดูนุ่ม และน่ามองจนเดชละสายตาไม่ได้จริงๆ เรื่องเมื่อคืน เธอเริ่มก่อนด้วยน้ำเสียงที่เบาและสั่น น้าก็ขอโทษนะ เด็กมันเห็นตอนเมาน่ะ เดชพูดแทบทันที ไม่อยากให้ขอโทษเลยครับ สายตาของเขาแน่นิ่ง เพราะเดชชอบทุกอย่างที่น้าทำเมื่อคืนนี้มาก น้าจันนิ่งไป เหมือนพูดต่อไม่ออก เดชขยับเข้าใกล้เธอทีละน้อย จนหัวเข่าของทั้งสองเกือบแตะกัน น้าไม่ได้ตั้งใจน่ะ แล้วคืนนี้ตั้งใจได้ไหมล่ะครับ เสียงทุ้มต่ำของเขาทำให้เธอสะดุ้งเหมือนไฟฟ้าช็อต เธอพยายามหันหน้าหนี แต่เดชเอื้อมมือไปจับข้อแขนของเธอเบาๆ อุ่นและสั่นนิดๆ เดชอย่าพูดแบบนั้น ทำไมล่ะครับ เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้จนปลายจมูกแทบแตะขมับเธอ น้ากลัวเดชเหรอ หรือกลัวใจตัวเอง เธอหลบสายตาเขา แต่มือที่กำชายเสื้อแน่นจนเดชมองออกว่าเธอหวั่นไหวจริงๆ แซบแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ จังหวะที่ลมฝนพัดแรง น้าจันลุกขึ้นจะเก็บผ้าที่ปูที่นอนที่เปียกฝน แต่มันดันพลาดสะดุดพื้นไม้ที่เปียก เดชคว้าตัวของเธอไว้ทัน แขนของเขารัดที่เอว ร่างบางของเธอแนบเข้ากับอกของเขาเต็มๆ ใกล้กันจนหายใจแทบชนกัน น้าจันเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความตกใจปนหวั่นไหว ริมฝีปากของเธอห่างจากปากของเขาแค่ลมหายใจเดียว เดชจ้องอย่างไม่หลบอีกต่อไป มืออีกข้างประคองหลังของเธอแน่นขึ้น เสียงของเขาแผ่วต่ำติดปลายลมหายใจ น้าจัน ถ้าเดชจูบน้า น้าจะผลักไสเดชไหมล่ะครับ หัวใจของเธอเต้นเหมือนจะหลุดออกมา ปากก็สั่นจนพูดไม่ออก เดช เราอายุห่างกันมากนะลูก เสียงของเธอเบาหวิว แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ ยิ่งทำให้เขาใจพุ่งพล่าน พุ่งแรงกว่าเดิม เดชก้มหน้าเข้าใกล้ ช้าและตั้งใจให้เธอมีเวลาถอย แต่เธอก็ไม่ถอย ปลายนิ้วของเขาลูบไล้จากเอวขึ้นมาถึงแผ่นหลัง น้ำเสียงสั่นเล็กน้อยด้วยความอดกลั้น น้าไม่ถอย เดชถือว่าน้าอนุญาตนะครับ คำว่าอนุญาตทำให้ขาของเธออ่อนเหมือนจะทรุด ฝนตกหนักขึ้น เสียงดังกลบหัวใจที่เต้นแรงจนแทบจะได้ยิน ไฟที่ลุกกลางเสียงฝน เดชกดริมฝีปากลงบนขมับของเธอช้าๆ ลากไหลลงมาที่แก้ม และหยุดที่มุมปากของเธอ น้าจันสะท้านทั้งร่าง มือของเธอบีบแขนของเขาแน่นโดยไม่รู้ตัว เดช อย่า น้ำเสียงที่อ่อนแรง ไม่ได้ห้าม แต่ขอให้เบาๆ น้าไม่ไหว เดชกระซิบชิดริมฝีปากของเธอ เดชเองก็ไม่ไหวแล้วครับ เขาประกบปากลงไปอย่างอ่อนโยนแต่ลึกซึ้ง เธอตอบรับช้าๆในตอนแรก แต่เมื่อมือของเขาเลื่อนมาที่สะเอว ร่างของเธอก็แทบทิ้งตัวลงในอ้อมแขนของเขาอย่างคนหมดแรง จูบแรกที่เริ่มอบอุ่นค่อยๆกลายเป็นลึกซึ้งและร้อนแรงจนแทบลืมหายใจ มือของน้าจันก็เลื่อนขึ้นมาจับไหล่ของเขา นิ้วของเธอสั่นจนจิกเสื้อของเขาเบาๆ ฝนยังคงตกและทั้งคู่ยืนกอดกันแน่นที่ระเบียง ไม่มีใครอยากผละออกจากกันแม้แต่วินาทีเดียว เมื่อเดชถอนริมฝีปากออก เขาซบหน้าลงบนหัวไหล่ของเธอ เสียงหอบแผ่วๆกระทบผิวของเธอจนขนลุก น้าจัน เสียงของเขาแหบ เดชอยากขอน้ามากกว่านี้นะครับ แต่คืนนี้เดชขอแค่นี้ก่อนนะครับน้า ไม่อยากให้น้ากลัว น้าจันหลับตา มือกอดหลังของเขาแน่นขึ้นอีกนิดหน่อย เหมือนกำลังบอกเขาว่า เธอไม่ได้กลัวเขา แต่กลัวความรู้สึกของตัวเองต่างหาก เมื่อใจไม่ยอมถอย ร่างกายก็ห้ามไม่อยู่ หลังคืนที่ฝนพรำ เดชไม่ได้ก้าวล้ำไปมากกว่าจูบ แต่ความร้อนในอกของทั้งคู่ไม่ได้ลดลงเลย กลับเพิ่มขึ้นแทน เย็นวันต่อมาเดชกลับมาหาน้าจันอีก แต่คราวนี้สายตาของเขาไม่ใช่แบบเดิม มันมีทั้งไฟ ความตั้งใจ และความปรารถนาชัดเจน จนเธอหายใจไม่ทั่วท้อง บ้านเงียบเกินไป และเขาใกล้เกินไป บ้านทั้งหลังมีเพียงแสงไฟสีส้มอ่อนๆ น้าจันสวมเสื้อยืดคอปาดกับผ้าถุงธรรมดา แต่สำหรับเดชมันสวยที่สุดแล้ว น้าจัน ดูเหมือนน้าหลีกเดชนะครับ เสียงของเขาทุ้มลึก กึ่งงอน กึ่งโหยหา น้าจันสะดุ้ง น้าแค่เออเกรงใจเรา เด็กกว่า แล้วเมื่อคืนก็เออเดชเดินเข้ามาใกล้ ทีละก้าว ทีละอึดใจ จนเธอต้องถอยหลังเองโดยไม่รู้ตัว เมื่อคืนเดชไม่ได้เสียใจเลยสักนิด เขาพูดพร้อมจับเอวของเธอเบาๆ แต่เสียใจ ถ้าน้าจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มือของเขาอุ่น แต่มือของเธอร้อนวาบเหมือนโดนไฟลวก ความใกล้ชิดที่ต้านไม่ไหวอีกแล้ว เดชดันประตูปิดดังปึก เสียงนั้นทำให้น้าจันสะดุ้งและหัวใจเต้นผิดจังหวะทันที เขาพิงประตู ดวงตาคมมองเธอแบบไม่หลบอีกต่อไป วันนี้เดชจะไม่รอแล้วนะครับ น้าจันถอยจนชนโต๊ะกินข้าวด้านหลัง หายใจถี่ๆเล็กน้อย เดช น้าแก่กว่าน่ะ น้าสวยกว่าใครทั้งนั้นเลย เขาเดินเข้ามาหารวดเร็ว มือประคองใบหน้าของเธอ ริมฝีปากของเขาจูบลงบนแก้มของเธอ ลากไหลลงช้าๆมาถึงลำคอ เสียงของเธอหลุดออกมาอย่างแผ่วๆ เดช เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ มือของเธอกลับเลื่อนขึ้นไปจับที่ต้นแขนของเขา ยิ่งทำให้เขารู้ว่าเธอไม่ได้คิดจะผลักไสเขา เดชกระซิบชิดลำคอของเธอ ถ้าน้าจะห้าม อย่ากอดเดชแบบนี้สิครับ เธอแทบหายใจไม่ออก มือที่จิกแขนของเขาสั่นจนเขาได้ยินหัวใจของเธอเต้นแรง ไฟที่ระเบิดแบบไม่เหลือพื้นที่ให้ถอยหลัง เดชจับเอวของเธอ และชวนมานั่งบนโต๊ะไม้น้าจันอุทานเบาๆ หน้าแดงจนถึงปลายหู หน้าผากของเขาแตะหน้าผากของเธอ ลมหายใจสอดประสานร้อนจัด น้าอยู่นิ่งๆแบบนี้ เดชควบคุมไม่ไหวแล้วนะครับ น้าจันกัดริมฝีปากเสียงสั่น เราอย่าทำอะไรที่จะทำให้น้าเสียหายนะเดช เดชยิ้มที่มุมปาก ทุ้ม และติดร้อน เดชจะทำให้น้ามีแต่ได้ไม่เสียอะไรทั้งนั้นนะครับ มือของเขาเลื่อนจากเอวขึ้นมาที่แผ่นหลัง ดึงเธอเข้ามาหาตัวเองจนแนบสนิท น้าจันหน้าแดงจัด ลมหายใจสะดุดเมื่อรู้สึกถึงความต้องการของเขาชัดเจน เดช เอิม ทำไมมันเอิม เดชกระซิบที่ใบหู เสียงแหบสั่นจนขาของเธอสั่นตาม เพราะเดชอยากน้ามานานแล้วนะครับ น้าจันมือสั่นเทาแต่ไม่ผลัก มีเพียงเสียงหอบเบาๆที่หลุดออกมา เดชจับปลายคางของเธอเบาๆ ให้เธอหันมามองหน้าเขา ดวงตาของเขาร้อนจนเหมือนจะกลืนกินเธอทั้งตัว ขอจูบน้าอีกครั้งนะครับ แต่คราวนี้เดชจะไม่หยุดง่ายๆ เขาก้มลงจูบเธอ คราวนี้ไม่อ่อนโยนแล้ว จูบลึก หนัก และเต็มไปด้วยความโหยหาที่เก็บมานาน